นี่ครับ frame rate ซ้ายมือดูครับคนดูดู frame rate ดิ คือวิ่งแบบ 250 260อ่ะคือแบบแรงเวอร์อ่ะโอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนลง BlueStacks ลื่นๆนะครับอย่างแรกก็ให้เรา search ใน Google นะครับ BlueStacks Tweaker นี่นะครับนี่ BlueStacks Tweaker แล้วก็ให้เรากดไปที่อันแรกนะครับ ปึ๊บแล้วเราก็มาที่นี่นะครับมุมขวาที่เขียนว่า BlueStacks ให้เรากดเข้าไปนะครับปึ๊บ แล้วก็ให้เราเลือกเป็น Blue 4 Android X 86นี่นะครับนี่แล้วให้เราโหลดตัวนี้มาเลยครับนี่ครับ ไอตัว 1002นี่ครับกดโหลดที่ 64 บิตนะครับ ปึ๊บรอสักครู่นะครับผมพอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับให้เรากดติดตั้งไปเลยครับผมกดติดตั้งไปเลยรอครับรอ โอเคครับพอดูหลังจากที่เราโหลดเสร็จแล้วให้เราเปิด BlueStacks เข้าไปเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้เราทำการโหลดเกมมาเลยนะครับผมจะใช้เป็น P5 Max นะแล้วแต่คนดูจะเลือกใช้เลยพอหลังจากเข้าเกมเสร็จนะครับก็รอมันโหลดทรัพยากรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับคนดูก่อนที่จะตั้งค่าอะไรเดี๋ยวไปดูตอนที่โหลดเสร็จกันเลยนะครับโอเคครับผมหลังจากที่เราโหลดทรัพยากรเสร็จแล้วก็ตั้งค่าในเกมตั้งค่าอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคนดูถ้าจะปรับตามผมก็ได้นะเราก็มาปรับตั้งค่าใน BlueStacks นะครับอย่างแรกเราจะปรับเป็นการแสดงผลแล้วกันผมก็จะใช้ความละเอียดเป็น 2005 คูณ 1440 นะครับปึ๊บส่วน DPI เมาส์ผมจะใช้ 440 ครับเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีตั้งด้วยนะครับคนดู แล้วก็มาที่โปรแกรมนะครับ ให้เราติ๊กอันนี้ไป ส่วนของผมจะติ๊กไม่ได้นะก็เพราะว่ามันน่าจะบั๊กครับแต่ว่ามันน่าจะติ๊กให้แล้วแหละนี่คือมันติ๊กไม่ได้นะนี่แล้วก็ส่วนนี้เราก็ให้ปรับเป็นซอฟต์แวร์นะครับปุ๊บ แล้วก็ CPU ผมจะใช้เป็นผมมี8 core นะผมจะใช้6แล้วกันอ่ะ ส่วนแรมก็ปรับเป็นสุดๆไปเลย แล้วก็นี่นะครับ frame rate นี่ให้เราเปิดทั้งสองอันนี้นะแสดง frame rate ระหว่างเล่นแล้วก็เปิด High frame rate นะครับนี่ปุ๊บปรับสุดเลย แล้วก็ restart ไปครับแล้วก็การแจ้งเตือนนี่ครับเราก็ปิดไปให้หมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเด้งตอนเล่นเกมมันจะหน่วงครับ นี่ผมก็จะขออนุญาตปิดหมดเลยนะเพราะผมไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ขั้นสูงให้เรากดเป็นเลือกเป็นสร้างโปรไฟล์นะครับปุ๊บแล้วก็พิมพ์ไปนะครับพิมพ์ตามผมก็ได้ครับ ASUS เขียนไป ASUS 2 อัน หมายเลขโมเดลนี่คือสำคัญมากเลยครับให้เราใช้ตัวนี้นะครับให้เราพิมพ์ตามผมเลยนะคนดูนี่ผมจะใช้เป็น ASUS แล้วก็ underscore แล้วก็ AI2201 นะครับนี่เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ root ด้วยนะครับเพราะว่า Blue 4คือมันต้อง root นะขั้นแรกเลยให้เราเข้าไปที่เหมือนเดิมครับ เข้าไปใน BlueStacks Tweaker แล้วให้เราโหลดตัวนี้มาครับไอเนี้ยให้เราโหลดอันนี้มา กดได้เป็นดาวน์โหลด2ครับดาวน์โหลด2ปุ๊บนี่มันก็จะได้ไฟล์มาแล้วให้เราไปกดแตกไฟล์มานะผมดูและให้เรากดเข้าไปนะครับนี่แล้วให้เรามาเปิดไอตัวบนสุดนะครับผมดูผมจะสอนวิธีการ root นะขั้นแรกให้เราเปิด BlueStacks มาก่อนเปิดอย่างนี้แล้วก็กด for Q ไปนะครับ ปึ๊บ รอสักครู่ แล้วก็กดมาที่ root แล้วก็กด unlock นะครับ unlock เสร็จแล้วก็มาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มากด start bs นะครับผม แล้วก็มาที่หน้า root อีกรอบนะครับ ให้กด patch นะครับผม กด patch ปึ๊บ แล้วก็ให้กด install SuperSU นะครับผม กดไปเลย เรียบร้อยละ แล้วให้เราคลิกเข้าที่ SuperSU นะครับ ใน BlueStacks ขั้นตอนนี้ให้เราคลิกเป็นที่อันที่2นะครับ ปุ๊บ กดเข้ามาแล้วก็กดคำว่าทำต่อ แล้วก็ปกติ รอครับผม รอ พอมันเสร็จแล้วให้เรากดตกลงนะครับ กดตกลง แล้วก็ไม่ละขอบคุณนี่ แล้วก็ออก SuperSU ก่อนนะครับ แล้วก็วิธีปรับ DPI เป็น 440 นะครับ ให้เรากด Force Q ก่อนหนึ่งรอบครับ กดปุ๊บไป แล้วก็มาที่ config นะครับ config นี่ เห็น DPI ตรงนี้ไหม นี่ให้เราเลือกเลย 440 แล้วแต่คนดูจะเลือกใช้นะ แต่ผมจะใช้เป็น 440 นี่กดไปแล้วก็กด apply ไปเลย ปุ๊บ แค่นี้เลยครับ ปรับ DPI เสร็จแล้ว ดู DPI เรา นี่ถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนี้แสดงว่ามันติดแล้วนะ ตอนนี้คือผมใช้ DPI เป็น 440 ละ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งคือวิธีสอนทำ frame rate วิ่งทะลุแบบทะยานไปแบบ 200-300 ถ้าคอมคนแรงจริงอ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่ตั้งค่าของ BlueStacks ก่อน กดปุ๊บเข้าไป ไปที่หน้าโปรแกรมแล้วก็เลื่อนลงมา กดเห็นป่ะ frame rate นี่ frame rate คนดู ให้ปรับเป็น 60 ก่อนนะครับ ปรับเป็น 60 ปุ๊บ กดบันทึกไป แล้วก็มาที่ IPT เหมือนเดิมนะคนดู แล้วก็กด Force Kill ไปปุ๊บหนึ่งรอบ พอมันเสร็จหลังจากนั้นก็กดไปที่ Start BS คือจำให้ดีนะสูตรไอ้วิธีนี้คือจำให้ดีนะครับ วิธีแบบว่าทำให้ frame rate มันเป็นแบบว่า frame rate วิ่ง 200-300 อ่ะแบบที่ไม่ได้ fake frame rate frame rate จริงๆอ่ะแล้วให้เรากดเข้าเกมมานะคนดูกดเข้าเกมมาแล้วรอสักครู่ครับอย่ารอเกมมันเข้าก่อน พอเข้าเกมเสร็จก็ให้เรามาที่ตั้งค่าแล้วปรับ frame rate เป็นเหมือนเดิมเลยครับ ปรับเป็น 240 เลยปุ๊บ นี่ครับ frame rate ซ้ายมือดูครับคนดูดู frame rate ดิ คือวิ่งแบบ 250 260อ่ะคือแบบแรงเวอร์อ่ะแรงจริงอ่ะไม่เชื่ออย่าลอง test โซนให้ดูก็ได้คืออันนี้มันจะเป็น frame rate แบบว่า frame rate แท้ๆของคอมเรานะแบบลื่นมากอ่ะแบบลื่นจริงๆอ่ะ ลื่นแบบหัวแตกเลยอ่ะคือสูตรนี้คนไทยจะรู้น้อยมากนะเพราะว่าผมก็ไปดูคลิปต่างชาติมาเหมือนกันอันนี้คือ frame rate จริงๆนะวิ่ง240แบบนิ่งๆเลยอ่ะเปิดเงาเปิดไรเล่นด้วยเนี่ยเห็นปะดู frame rate ดิ คือ200อ่ะ200บวกอ่ะถ้ายิ่งคนคอมแรงนะคนดู คือแบบสุดๆอ่ะผมบอกเลยอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับคนดูวิธีสอนการตั้งค่าปรับ BlueStacks อะไรให้มันลื่นๆก็โอเคครับเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนดูก็ถ้าคนดูอยากให้สอนอะไรหรือสอนทำอะไรต่างๆก็สามารถคอมเมนต์หรือว่ามาบอกผมใน stream ได้เลยนะครับก็สตรีมทุกวันที่ TikTok นะผม TikTok ผมเลย TikTok ที่ลงคลิปนี้เลยครับสตรีมทุกวันเลยเข้ามาดูกันด้วยนะครับคนดูขอบคุณมากครับผมอย่าไปละบ๊ายบาย
ฉันชอบที่เธอเป็นแบบนี้